ใต้ตาดำนะ ถ้าใต้ตาดำของเธอเกิดจากกระดูกยุบนะ กระดูกตรงนี้ยุบนะ เธอเติมฟิลเลอร์ แบบแข็งนะ ฉีดลึกเสริมกระดูกดันขึ้นมานะ แล้วเงาใต้ตาเธอมันจะดูดำน้อยลงนะ แล้วตาเธอจะดูใสขึ้น ซึ่งใต้ตาที่ดูสวยก็คือใต้ตาที่มันดูเต็มนะคะ ประมาณอย่างนี้นะ ต่อมาถ้าใต้ตาดำเธอมันเกิดจากไขมันนะ เกิดจากชั้นไขมันฝ่อ พอชั้นไขมันฝ่อ มันจะเห็นสีของกล้ามเนื้อตาเธอชัดขึ้นนะคะ ให้เธอทำให้เธอเติมฟิลเลอร์แบบอ่อนนะคะ ฉีดใต้หนังแท้นะ ฉีดใต้หนังแท้ แล้วก็ ฉีดเหนือกล้ามเนื้อนะคะนะ ฉีดใต้หนังแท้ ฉีดเหนือกล้ามเนื้อนะ วางน้อยๆนะคะ เพื่อ ทดแทนไขมันที่มันหายไป แล้วมันก็จะช่วยพรางสีของกล้ามเนื้อนะทำให้เห็นสีของกล้ามเนื้อน้อยลงนะ ใต้ตาเธอมันก็ดูดีขึ้นนะ 3ใต้ตาดำจากเป็นภูมิแพ้นะ นอนดึกแล้วก็มีหลอดเลือดนะ หลอดเลือดตรงนี้ขยายตัวทำให้มีเลือดคั่งบริเวณใต้ตา แบบนี้ก็ใช้ฟิลเลอร์แบบอ่อนเหมือนกันนะคะ ใช้ฟิลเลอร์แบบอ่อนฉีดใต้หนังแท้ แต่ว่าฉีดเหนือกล้ามเนื้อนะ เพื่ออะไร เพื่อพรางสีของ เส้นเลือดนะคะ ที่มันเป็นสีม่วงๆที่มันเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆคล้ำๆนะคะ ให้มันดีขึ้นนะก็เติมน้อยๆเหมือนเดิม เติมน้อยๆเกลี่ยเบาๆนะอย่าเติมเยอะเกินไป ถ้าเติมเยอะเกินไปมันอาจจะเป็นก้อนได้นะ ต่อมาก็เกิดจากพวกใต้ตาดำคล้ำจากพวกที่เกิดจากหนังบางนะคะ หนังบางนะหนังผิวหนังชั้นบนเนี่ยเหี่ยวเหี่ยวบางๆแก่ๆย่นๆยุ่ยๆนะคะ ให้เธอเติมเป็นพวกไหมน้ำนะคะเติมเป็นพวกไหมน้ำเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้หนังใต้ตาเธอมันมีความหนามากขึ้น พอหนังใต้ตาเธอมันมีความหนามากขึ้น สีของเปลือกตาดำของเธอมันก็จะดีขึ้นนะจ๊ะ โดยที่เติมครั้งแรกก็เริ่มเห็นผลแล้วเป็น PDLLA นะผสมกับตัวไฮยานะคะ เติมครั้งแรกก็เริ่มดีขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าถ้าแบบให้ได้ผลชัดๆนะเติมเดือนละ1ครั้งติดกันสัก3ครั้งนะคะ แล้วปล่อยเวลาผ่านไปเดี๋ยวมันจะหนาขึ้นนะทำให้ ใต้ตาดำของเธอมันดีขึ้น ต่อมาก็คือพวกใต้ตาดำคล้ำจากหนังส่วนบน จากสีของหนังส่วนบน เกิดจากที่เธอขยี้ตา พอขยี้ตาเสร็จมันเกิดการระคายเคือง พอระคายเคืองเสร็จมันก็เป็นขุยๆเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แบบนี้เนี่ยฉีดไหมน้ำก็ช่วยได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ฉีดฟิลเลอร์ก็ช่วยได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าฉีดร่วมด้วยจะได้ผลมากขึ้นนะคะ เธออาจจะต้อง ทานะทาเป็นพวก กลุ่มเรตินอยด์นะคะหรือว่า retinoic acid นะคะใช้ยากลุ่ม retinoic acid นะคะผสมกับมอยเจอไรเซอร์1:1นะคะแล้วก็ทาบริเวณใต้ตานะคะช่วยกันผลัดเซลล์ผิวทำให้ไอ้ที่มันเป็นระคายเคืองเป็นแบบว่าหนาๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะที่เธอขยี้ตาน่ะนะมันบางลงมันก็จะ ทำให้สีมันดีขึ้นนะคะนะทีนี้จะมีอีกแบบหนึ่งคือพวกที่แบบว่าใต้ตาดำตั้งแต่เด็กนะคะนะเปลือกตาบนกดดำตรงนี้กดดำนะคะ อันนี้ค่อนข้างจะทำใจนะคะ ให้ทำใจนิดหนึ่งนะ มันเป็นมาตั้งแต่เด็กมันส่วนมากมันก็ไม่ค่อยได้ผลหรอกนะ แต่ว่าถ้าเธอฉีดฟิลเลอร์ชั้นลึกนะ ฉีดฟิลเลอร์ชั้นลึกร่วมกับการ ฉีดไหมน้ำชั้นตื้นจะทำช่วยปรับสีผิวของเธอนะให้ดีขึ้นมาได้บ้างนะคะ อย่างน้อยก็ดูสวยขึ้นแน่นอนค่ะ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ